นะคะ สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ แนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะวันนี้นะคะของเซียนใบ้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนก็ให้ เจาะ0660นะคะตัวกลับนะคะงวดนี้เซียนก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะเซียนก็ให้แนวทางนะคะมาแล้วนะคะ อเดน0นะคะงวดนี้0กับ9นะคะ แต่ทางว่าที่ผ่านมานะคะใครจับวินนะคะก็ได้3ตัวนะคะงวดนี้นะคะจับวินในตารางนะคะตัวที่นะคะเซียนจับไห่นะคะท่านผู้ชมบ่มักนะคะก็จับเอาในตารางเด้อนะคะ ส่วนแนวทางนะคะบ้านเซียนนะคะเข้าไปนะคะ ID Line นะคะ F2565 นะคะปัง ทุกงวดนะคะแตก3ตัวทุกงวดนะคะ รวมบ้านเซียนนะคะ บ้านเซียนนะคะรวมเซียนนะคะก็ เข้าหลังบ้าน7นะคะเป็นตัวกันนะคะ7สูตรของเซียนใบ้นะคะงวดนี้0 0มาชนที่7ตัว9 9ประมาณ7ตัว0 7ตัว9 7ตัวนะคะ0กับ9ชนก็ระวัง99กับ00นะคะ ไปกับตัวเด่นนะคะ0 0990นะคะแล้วก็8998นะคะ ชุด3ตัวบนนะคะ009นะคะ แล้วก็00นะคะ00เนี่ยตรงนี้00แล้วก็00 009 189เนี่ยตัวนี้สำคัญนะตัวนี้198นะคะแล้วก็921ส่วนเลข7ที่เซียนไหมาเขียนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวกัน7เอาไว้นะคะ1ตัวนะคะ อันนะคะถ้าเป็นในเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะเป็น899นะคะ3ตัว นะคะใครที่ชอบเบิ้ลเนาะ899 นะคะ แอดลืมเขียนเลข 9 นะคะ เด่น 0 รอง 9 เด้อนะคะ เด่น 0 รอง 9 0 0 0 8 80 70 นะคะ เด่น 0 กับเด่น 9 70 80 นะคะ 21 81 นะคะ ตัวตัดนะคะ สี่ตัว 1982 นะคะ สองตัวล่าง 19 92 1991 นี่อีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมกลับไปกลับนำเด้อนะคะ 1991 มีกลับอยู่ 3 คู่นะคะ 0990 แล้วก็ 8998 นะคะ เด่น 0 รองที่เลข 9 01 09 00 9 7 นะคะ 98 และก็ 99 009 198 921 นะคะ 98 70 21 81 นะคะ เข้าไปนะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็นะคะใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมด้วยนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ก่อนจะลงทุนนะคะ ก็มีความเสี่ยงสูงนะคะ ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ก่อนเด้อนะคะ ของเซียนใบ้นะคะ แนวทางงวดนี้นะคะ เด่น 0 เด่น 9 นะคะ งวดนี้ก็ให้เฮงให้ปังนะคะ